สวัสดีครับ ผมคิวเทโอปะ คิวเทคิวเทคิวเทโอปะปะดีดีดาดีดาปะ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 คิวเทวันนี้นะครับผมคิวเทโอปะจะมาทำปะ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 ให้ทุกคนได้ดูกันนะ ปะเรามาเริ่มปะกันเลย ชาวเคซี่ทั้งหลาย Let's go ปะ ปะ ปะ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  ปะปะ ปะปะปะดีดาปะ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  ปะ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  ปะ ปะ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  ปะสวัสดีครับผมคิวเทโอปะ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 ชาวเคซี่เคซี่ทั้งหลายเรามาไปปะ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 กันเถอะนะชาวเคซี่ ชาวเคซี่ไปด้วยกันทุกวัน ปะเราไปคิวเทโอปะกันเถอะนะ คิวเทโอปะปะปะดีดาปะ ปะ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 ก็อยากจะให้เธอสู้ๆต่อไป นะคิวเทโอปะ Let's go กันเถอะนะพวกเรา Let's go.